กลยุทธ์ที่เก้า ดูไฟชายฝั่ง กลยุทธ์นี้มีความหมายว่า เมื่อประสบกับภาวะที่ข้าศึกแตกแยก วุ่นวายกันเอง ควรรอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก่อน หากข้าศึกใช้ความป่าเถื่อนแก่กัน ต่างเข่นฆ่ากัน แนวโน้มก็จะพาไปสู่ความพินาศเอง ในเวลานี้จะต้องปฏิบัติให้คล้อยตามสถานการณ์การเปลี่ยนแปลง ในจดหมายเหตุสามก๊ก ประวัติวุยก๊ก ได้แก่ อ้วนเสี้ยว วุยแก มีเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์ดังต่อไปนี้ ปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก เมื่อการปราบปรามอย่างโหดเหี้ยมต่อการลุกขึ้นสู้ของชาวนาพวกผ้าเหลืองเสร็จสิ้นไปอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้เกิดการแย่งชิงการยึดครองเขตอิทธิพลระหว่างพวกขุนศึกอย่างใหญ่ และเกิดการรบพุ่งกันชุลมุน ผู้ที่มีกำลังเข้มแข็งที่สุดในครั้งนั้นคืออ้วนเสี้ยว กับโจโฉ ในรัชสมัยของพระเจ้าเหี้ยนเต้ อ้วนเสี้ยวจะยึดครองภาคกลาง โจโฉจะกำราบภาคเหนือ ทั้งสองฝ่ายจึงรบกันอย่างดุเดือดที่เมืองกัวต๋อ โจโฉเป็นฝ่ายชนะอ้วนเสี้ยว ในปีรุ่งขึ้นก็รบชนะอ้วนเสี้ยวที่เมืองซองเต๋ง ทำให้อิทธิพลของอ้วนเสี้ยวเสื่อมถอยลงไป อ้วนเสี้ยวเมื่อพ่ายแพ้ติดต่อกันหลายครั้งก็กลัดกลุ้มและท้อแท้ยิ่งนัก หลังจากกลับไปถึงแคว้นกิจิ๋ว อีกไม่นานก็ตรอมใจ อาเจียนเป็นโลหิตถึงแก่เสียชีวิต อ้วนเสี้ยวมีบุตรชายอยู่สามคน ได้แก่ อ้วนถำ อ้วนฮี และอ้วนซง อ้วนซงเป็นบุตรคนที่สาม เกิดกับนางเล่าซือ ภรรยาคนหลัง เป็นคนองอาจกล้าหาญ อ้วนเสี้ยวและนางเล่าซือรักกันมาก เคยคิดจะมอบอำนาจให้กับอ้วนซง หลังจากอ้วนเสี้ยวตายแล้ว นางเล่าซือก็ปรึกษากับสิมโพย และฮองกีกุนซือของอ้วนเสี้ยว ให้อ้วนซงครองอำนาจแคว้นเซียงจิ๋ว อิวจิ๋ว เป็งจิ๋ว และกีจิ๋วสี่แคว้นรวมกัน ตามเจตนารมณ์ของอ้วนเสี้ยว ซึ่งในขณะนั้น อ้วนถำบุตรชายคนโตของอ้วนเสี้ยว ตั้งทัพรักษาแคว้นเซียงจิ๋วอยู่ มีไพร่พลในมือถึงสิบหมื่นคน เมื่อได้ข่าวว่าอ้วนซงได้กุมอำนาจทั้งสี่แคว้น ก็ทำให้เกิดการไม่พอใจ เหตุที่ตนเป็นบุตรชายคนโตน่าจะได้รับตำแหน่งนี้ จึงตั้งตนเป็นขุนพลเชอฉี ปรึกษากับกุนซือกัวเต๋าและซินเบ้ง จะนำทัพไปตีกีจิ๋ว แต่ในระหว่างนั้นกองทัพใหญ่ของโจโฉก็มาประชิดชายแดนอยู่ พี่น้องทั้งสองจึงจำใจต้องร่วมมือกันต่อต้านข้าศึก ความขัดแย้งในเรื่องการชิงอำนาจจึงได้ผ่อนคลายลง ส่วนโจโฉนั้นมีความประสงค์จะกำราบภาคเหนือให้เป็นเอกภาพอันหนึ่งอันเดียวกัน อยู่ภายใต้อำนาจของตน จึงบุกขึ้นเหนือลุกเข้ามาในพื้นที่ของอ้วนถำและอ้วนซง อ้วนถำตั้งทัพอยู่ณเมืองลิหยง เพื่อยันทัพโจโฉไว้ อ้วนซงก็นำทัพจากแคว้นกิจิ๋วมาสมทบด้วย อ้วนฮีบุตรชายคนรองของอ้วนเสี้ยว ซึ่งรักษาแคว้นอิจิ๋ว รวมทั้งโกกัน หลานชายซึ่งรักษาแคว้นเป็งจิ๋ว ต่างก็นำทัพมายังเมืองลิหยง เพื่อร่วมกันต้านทานการบุกรุกของโจโฉ แต่การรบที่เมืองลิหยง อ้วนถำกับอ้วนซงออกรบหลายครั้งก็ทำให้แพ้ทุกครั้ง จึงได้แต่ตั้งอยู่ในเมือง ไม่กล้าที่จะออกไปรบด้วย ทั้งสองฝ่ายจึงยันกันอยู่เช่นนี้เป็นเวลานานหลายเดือน ในเดือนสามแห่งปีที่แปดของศักราชเจี้ยนอัน โจโฉทุ่มกำลังเข้าตีเมืองลิหยงอย่างหนัก พี่น้องตระกูลอ้วนถูกบังคับให้ต้องออกรบด้วย แต่ก็ถูกโจโฉตีพ่ายไป หนีกลับไปยังกิจิ๋วตลอดทั้งคืน กองทัพของโจโฉก็ไล่ตีไปจนถึงแดนกิจิ๋ว พวกแม่ทัพในกองของโจโฉมีความเห็นให้ฉวยโอกาสเผด็จศึกไม่ให้ทันได้ตั้งตัว แต่กุนซือของโจโฉชื่อว่ากุยแก พูดกับโจโฉว่า เมื่ออ้วนเสี้ยวตายแล้ว นางเล่าซือภรรยาของเขาตั้งลูกชายขึ้นครองอำนาจแทนลูกเมียหลวง ฉะนั้นในระหว่างอ้วนถำกับอ้วนซ่งจึงมีความขัดแย้งกันอยู่ และต่างมีสมัครพรรคพวกของตนเป็นอันมาก ไม่ช้าไม่เร็ว พวกเขาจะต้องเกิดการแข่งแย่งกันอย่างแน่นอน บัดนี้กองทัพเราประชิดเมืองเขาอยู่ พวกเขาย่อมสามัคคีกันมาต่อต้านเรา เมื่อใดที่เราถอยทัพ พวกเขาก็จะต้องหันหน้ามาห้ำหั่นซึ่งกันและกัน เพื่อชิงประโยชน์ของตนเองเป็นอย่างแน่ ทัพเราไม่สู้ปล่อยให้กิจิ๋วไปพลางๆก่อน ลงใต้ไปปราบเล่าเปียวที่เมืองเกงจิ๋ว เพื่อรอดูการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าอ้วนถำกับอ้วนซงเกิดปะทะกัน ไม่ฝ่ายหนึ่งบาดเจ็บก็อีกฝ่ายหนึ่งล้มตาย หรือมิฉะนั้นไม่ฝ่ายหนึ่งอ่อนแอ อีกฝ่ายหนึ่งต้องหนีเอาตัวรอด เมื่อนั้นเราค่อยยกทัพกลับมากิจิ๋ว ก็จะตกอยู่ในเงื้อมือเราได้โดยง่าย โจโฉได้ฟังดังนั้นก็นิ่งคิดอยู่ เห็นว่าที่กุยแกว่ามานั้นก็ดี จึงถอยทัพลงใต้บุกตีเล่าเปียวณเมืองเกงจิ๋วต่อไป เมื่อโจโฉถอยทัพไปแล้ว อ้วนฮีกับโกกันต่างก็ยกกำลังกลับถิ่นเดิมของตน อ้วนถำกับอ้วนซงก็ปะทะกันจริงๆ เพื่อแย่งกันเข้าครองกิจิ๋ว อ้วนถำสู้อ้วนซงไม่ได้ จึงถอยไปตั้งมั่นอยู่ณเมืองเพงนวลกวน พิงเหวียนเซียนในมณฑลชานตงปัจจุบัน อ้วนซงคิดจะกำจัดอ้วนถำด้วยตนเอง จึงนำทัพไปล้อมเมืองเพ็งงวนกวนไว้อย่างหนาแน่น กัวเต๋ากุนซือของอ้วนถำจึงแนะนำว่า ในเมืองเราเนี่ยเสบียงอาหารน้อย มันยากที่จะรักษาไว้ได้นาน ไม่สู้ส่งคนไปเจรจาขอความช่วยเหลือจากโจโฉ หากทัพโจโฉตีกิจิ๋ว อ้วนซงก็จะถอยทัพไปช่วย ถึงตอนนั้นกองทัพโจโฉบุกด้านหน้า เราไล่กระหนาบอยู่ด้านหลัง อ้วนซงเหลือจะหนีไปไหนรอด เมื่ออ้วนซงถูกจับไป ไพร่พลของอ้วนซงก็เป็นคนของบิดาท่านมาก่อน ท่านจงรวบรวมไพร่พลของกิจิ๋วและเซียงจิ๋วสองแคว้น แล้วจึงค่อยต่อต้านโจโฉต่อไป โจโฉมาจากทางไกล เสบียงอาหารคงไม่พอ เมื่อเวลานานไปก็คงจะต้องถอยไปเอง เขตเหอเป่ยนี้ก็จะรักษาไว้ได้ อ้วนถามเห็นชอบด้วยกับความเห็นกัวเต๋า จึงปฏิบัติตามอุบายนั้น ส่งซินผี น้องชายซินเบ้งเป็นทูตพิเศษไปขอความช่วยเหลือจากโจโฉ แต่เมื่อซินผีไปถึงเมืองฮูโต โจโฉก็นำทัพลงใต้ไปแล้ว ซินผีจึงติดตามลงไปจนถึงที่ แจ้งความประสงค์ให้โจโฉทราบ พร้อมทั้งยื่นหนังสือของอ้วนถำให้ด้วย ในขณะนั้น พวกแม่ทัพในกองทั้งหลายของโจโฉต่างคิดตรงกันว่า การมาขอสวามิภักดิ์ของอ้วนถำน่ะมีเล่ห์ใน แต่กุยแกกับซุนฮิวกลับมีความเห็นว่าให้โจโฉรับไว้ พูดกับโจโฉว่า เมื่อเหอเป่ยยังไม่สงบ ก็ยังคงเป็นภัยแก่เราอยู่ ควรฉวยโอกาสความปั่นป่วนภายในของตระกูลอ้วน ปราบเซียงจิ๋วและกีจิ๋วให้ราบคาบไปก่อน ส่วนเล่าเปียวเมืองเกงจิ๋วนั้น เก่งก็เก่งแต่ปาก หามีความหมายอันใดไม่ รอไว้จัดการทีหลังก็ไม่เสียการ ดังนั้นโจโฉจึงยอมยกทัพกลับมาขึ้นเหนือ มุ่งไปยังกิจิ๋ว ฝ่ายอ้วนถำได้ฟังว่าโจโฉนำทัพไปตีกิจิ๋ว ก็เข้าใจว่าโจโฉหลงในอุบายของตนก็ดีใจนัก ส่วนอ้วนซงเมื่อได้ข่าวโจโฉยกทัพมาถึงชายแดนกิจิ๋ว ก็รีบถอนตัวจากเมืองเพ็งงวนกวนกลับไปช่วยกิจิ๋ว แต่ขุนพลทั้งสองคนของอ้วนซงคือลิกองกับลิเซียง หนีไปเข้าด้วยโจโฉ เมื่ออ้วนถำทราบข่าวก็ลอบส่งตาขุนพลไปให้คนทั้งสอง เพื่อให้เป็นไส้ศึกคอยซ้ำเติมเมื่อตนโจมตีโจโฉ โดยไม่รู้ว่าโจโฉรู้ในอุบายของตนอย่างแน่ชัดแล้ว แต่เพื่อให้อ้วนถำจายใจ รวมกำลังกันตีกีจิ๋ว โจโฉจึงแสร้งทำทีว่าจะยกบุตรสาวตนให้เป็นภรรยาของอ้วนถำ เมื่อโจโฉบุกเมืองเยี่ยเฉิงของอ้วนซ่ง อ้วนถำก็ไม่ได้ยกกำลังมาช่วยโจโฉ แต่กลับบุกตีเอาเมืองกำเหลง ฮันเบง ปุดไฮ และโฮกัน อ้วนซงถูกรบกระหนาบด้วยทัพทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็แตกพ่ายยับเยินไป จำเป็นต้องหนีไปอยู่เมืองจงซาน ต่อมาก็หนีไปสมทบอยู่ด้วยอ้วนฮีพี่ชายยังแคว้นอิจิ๋ว อ้วนถำจึงรวบรวมไพร่พลของอ้วนซงที่แตกกระจัดกระจายมาเป็นของตน ย้อนกลับมาต่อต้านโจโฉอีก โจโฉก็ให้บันดาลโทสะ ยกทัพย้อนกลับมาตีเมืองเพงงวนกวนซึ่งเป็นแหล่งซ่องสุมไพร่พลของอ้วนถำ อ้วนถำต้านไว้ไม่อยู่ก็ทิ้งเพงงวนกวนไปรักษาเมืองลำพี แต่ในที่สุดก็ตายด้วยน้ำมือของไพร่พลโจโฉในที่รบ ดังนั้นแล้วโจโฉจึงยึดครองแคว้นเซียงจิ๋วและกีจิ๋วไว้ได้ ต่อมาในปีที่สิบเอ็ดแห่งศักราชเจี้ยนอัน ก็กวาดเป็นจิ๋วจนราบโกกันหนีรอดไปได้ อ้วนซงอ้วนฮี รู้ว่าโจโฉฆ่าอ้วนถำตายแล้วยึดแคว้นสำคัญไว้ได้สามแคว้น และกำลังจะยกทัพ มุ่งมาทางอิจิ๋ว ก็รู้ว่าเห็นทีจะต้านไว้ไม่อยู่ จึงรีบไปสวามิภักดิ์กับโฮฮวน โจโฉมีความประสงค์จะกวาดภาคเหนือ ไม่ให้มีเสี้ยนหนามอีกต่อไป เพื่อไม่ให้เป็นที่ห่วงหน้าพะวงหลังแก่การยกทัพลงใต้ จึงยกทัพมุ่งเข้าตีโฮอ้วนอย่างไม่ลังรอ โฮฮวนเป็นเผ่าชนฮวนเผ่าหนึ่ง มีถิ่นฐานอยู่ในทุ่งหญ้าทางแคว้นเลียวไส ที่แล้วมาอ้วนเสี้ยวเคยมีบุญคุณต่อหัวหน้าเผ่า ชื่อเป๊กตุ๋น เป๊กตุ๋นมีความสนิทสนมกับอ้วนเสี้ยวเป็นอย่างดี ดังนั้นเมื่อกองทัพใหญ่ของโจโฉ ยกมาถึงเขตของ เป๊กลงสาร ไปหลังซานในมณฑลเหลียวหนิง ก็เผชิญหน้ากับอ้วนซง อ้วนฮีและเป๊กตุ๋นซึ่งนำกำลังของโฮฮวนหลายหมื่นคนยกมาจะแก้แค้นให้กับอ้วนเสี้ยว ผลของการรบอย่างนองเลือดที่เป๊กลงสาร ปรากฏว่าเป๊กตุ๋นตายในที่รบ ไพร่พลโฮฮวนแตกกระจัดกระจายไม่เป็นทิศไม่เป็นทาง เหลืออ้วนซงกับอ้วนฮีนำกำลังที่เหลืออยู่เพียงเล็กน้อย หนีไปทาง เทือกเขา ไปสวามิภักดิ์ด้วยกองซุนของ ยังแคว้นเลียวตัง เมื่อปราบโฮฮวนได้แล้ว แม่ทัพในกองทั้งหลายต่างก็เร่งให้โจโฉฉวยโอกาสในชัยชนะ บุกเข้าเลียวตังจับอ้วนซงอ้วนฮีมาฆ่าให้เสีย แต่โจโฉกลับสั่งให้เลิกทัพกลับเมืองฮูโต คำสั่งของโจโฉทำให้ขุนนางทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊รู้สึกประหลาดใจเป็นที่ยิ่งนัก เพราะในเวลานั้นดินฟ้าอากาศและภูมิประเทศของเลียวตังเหมาะแก่การเดินทัพทำสงครามเป็นอย่างยิ่ง ทั้งกองซุนของก็ไม่ได้ยอมอ่อนน้อมด้วยโจโฉ เพราะเห็นว่าตนอยู่ไกลเมืองฮูโตนัก เมื่ออ้วนซงอ้วนฮีหลบมาอยู่ด้วยก็เป็นข้ออ้างและโอกาสอันดีที่จะกวาดเลียวตังไปเสียเลยในคราวเดียวกัน ซึ่งเมื่อสำเร็จ ก็จะขจัดอ้วนซงและอ้วนฮีสองคนพี่น้องได้แคว้นเลียวตังด้วย แต่เหตุไฉนโจโฉจึงไม่นำทัพรุดหน้ากลับสั่งให้ถอนทัพกลับเมืองหูโต โจโฉลูบหนวดเคราของตนอย่างสบายใจพลางหัวเราะแล้วพูดว่า พวกท่านไม่จำเป็น ต้องเหนื่อยกายไปรบหรอก เราจะได้ศีรษะ ของสองคนพี่น้องในไม่ช้า ทุกคนต่างก็ยังสงสัยอยู่ แต่เมื่อโจโฉพูดเช่นนั้นจึงจำใจต้องรื้อค่ายเดินทางกลับฮุโตตามคำสั่ง แต่ทัพของโจโฉเพิ่งจะออกเดินทางได้เพียงไม่กี่วันก็ได้รับแจ้งว่ากองซุนของแห่งแคว้นเลียวตัง ส่งทูตนำศีรษะของสองพี่น้องมามอบให้เป็นบรรณาการ โจโฉจึงสั่งให้ทูตของกองซุนของเข้าพบ ทูตนำหีบมาด้วยสองใบ เมื่อเปิดออกดูก็เป็นศีรษะของอ้วนซงกับอ้วนฮีสองคนพี่น้องจริงๆ ทูตยังส่งสาร ของกองซุนของให้แก่โจโฉอีกฉบับหนึ่งด้วย ถึงตอนนี้โจโฉจึงอธิบายแก่ขุนนางทั้งหลายว่า เราได้ทราบข่าวว่ามานานแล้วว่ากองซุนของ ก็เกรงพวกตระกูลอ้วนจะกลืนกินตนอยู่ เมื่อคนทั้งสองไปสวามิภักดิ์ด้วยก็ยิ่งระแวงสงสัยหนักขึ้น ว่าจะไม่ซื่อหากในตอนนั้น เราบุกเข้าตีคนทั้งสามก็จะต้องร่วมมือกันต่อต้าน ที่ควรได้ก็จะไม่ได้แต่เมื่อเราถอยทัพกองซุนของกับพี่น้องก็จะต้องกินแหนงแคงใจกัน ซึ่งถึงตอนนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเลียวจังก็สงบด้วยเรา มาในตอนนี้ กองซุนของก็ได้นำศีรษะของคนทั้งสองมามอบให้ ก็เป็นไปตามที่เราคาดคิดทุกประการ แท้ที่จริงแล้ว กองซุนของแห่งแคว้นเลียวตัง ระมัดระวังเรื่องที่ฝ่ายตระกูลอ้วนยึดครองแคว้นใหญ่ทั้งสี่มาก่อนแล้ว ด้วยกลัวว่าตัวเองจะถูกผนวกเอาไปด้วย ต่อเรื่องที่โจโฉรั้งเอาตัวพระเจ้าเฮียนเต้ไว้ เพื่อใช้อำนาจกำหลาผู้อื่นนั้นกองซุนของก็ไม่สู้จะพอใจนักนับแต่อ้วนเสี้ยวพ่ายแก่โจโฉที่เมืองกัวต๋อเป็นต้นมา กองซุนของก็เอาใจใส่ในเหตุการณ์ของเหอเป่ยเป็นอันมาก ครั้นทราบต่อมาอีกว่าอ้วนเสี้ยวตายอ้วนซงอ้วนฮีรบแพ้ ต้องเสียแคว้นทั้งสี่ไปหลบหนีไปโฮฮวน ก็ถูกโจโฉกระหน่ำเอาจนยับเยินไปที่เขตเป็กลงสาร และพี่น้องสองคนกำลังหนีมุ่งมาทางเลียวตังก็รู้สึกร้อนใจ เกรงว่าโจโฉจะยกทัพตามติดมา ตนก็จะอยู่ไม่เป็นสุขจึงเรียกขุนนางทั้งหลายมาปรึกษาหารือว่าควรจะทำประการใดดี กองซุนกงผู้เป็นน้องชายจึงมีความเห็นกล่าวว่า แคว้นเลียวตังเราเนี่ย อ้วนเสี้ยวเคยจ้องมองด้วยความกระหายมาช้านานแต่เนื่องจากโจโฉประชิดมาทางตะวันตก อ้วนเสี้ยวต้องทำศึกอยู่ได้ไม่หยุดหย่อน จึงไม่มีเวลามาจัดการกับเรา พอมาตอนนี้ตระกูลอ้วนก็สิ้นแผ่นดินจะอาศัยไร้ที่พึ่ง จึงได้มุ่งมาหาเรา ความจริงก็ประสงค์จักยื้อแย่งแผ่นดินของเราไปครอง พวกพี่น้องอ้วนเองยังเคยพะทะซึ่งกันและกันไฉนเลยจะละเว้นเลียวตังของเราได้ ถ้าหากเรารับพวกเขาไว้ก็เป็นจะเป็นภัย ตอนนี้โจโฉกำลังฮึกเหิมอยู่ รบชนะก็เป็นหลายครั้ง หากเรารับพี่น้องอ้วนไว้ ก็ไม่ผิดนำไฟมาคอกตนเอง หากโจโฉบุกเลียวตั๋งมา กำลังเราไม่อาจเทียบได้ ก็จะแตกในไม่ช้า เราไม่สู้ปล่อยให้พี่น้องทั้งสองเข้ามาหาเรา แล้วจับฆ่าเสีย ส่งศีรษะไปมอบให้แก่โจโฉ โจโฉเห็นดังนั้นก็จะพอใจ ส่วนตัวโจโฉเองก็เกรงว่าเล่าเปียวกับเล่าปี จะบุกปิกจะบุกตีเมืองฮูโตอยู่ คงจะไม่คิดบุกเมืองเลียวตั๋งเราต่อไป แต่จะรีบนำทัพกลับไปรักษาเมืองฮูโตของตนไว้ ให้เป็นที่มั่นคง ไม่ทราบว่าพวกท่านทั้งหลายจะเห็นเป็นประการใด จึงมีผู้แย้งขึ้นว่า ถ้าหากโจโฉไล่ติดตามมา แม้เราฆ่าพี่น้องอ้วนทั้งสองแล้ว โจโฉยังประชิดแดนเรา ฉวยโอกาสบุกเข้าตี เราจะต้านทานกองทัพโจโฉได้สักเท่าไหร่ มิสู้ให้พี่น้องอ้วนช่วยเรารบกับโจโฉไม่ดีกว่าเหรอ ทั้งสองฝ่ายต่างโต้เถียงกัน มิอาจลงรอยกันได้ กองซุนของเห็นดังนั้นจึงตัดบทขึ้นว่า เรื่องเนี้ยไม่ยากแก่การแก้ไข เราจะส่งคนไปสอดแนม หากโจโฉยกทัพตีเลียวตั๋ง เราจะรับพี่รบกับโจโฉ หากโจโฉไม่ประชิดเข้ามา เราก็จับพี่น้องอ้วนฆ่าเสีย ส่งศีรษะไปเป็นบรรณาการแก่โจโฉ ฝ่ายอ้วนซงกับอ้วนฮี เมื่อเข้ามาถึงพรมแดนของเลียวตั๋ง ต่างก็ปรึกษากัน อ้วนซงกล่าวแก่พี่ชายว่า แคว้นเลียวตั๋งเนี่ย เมื่อบิดายังมีชีวิตอยู่ ก็อยากได้ไว้ในมือ แต่เพราะมีการรบพุ่งติดพันอยู่ไม่ขาด จึงไม่อาจทำให้ตามความประสงค์ บัดนี้เราสูญสิ้นพื้นแผ่นดินจะพักพิง แคว้นเลียวตั๋งมีไพร่พลและแม่ทัพนายกองหลายหมื่น อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ หากยึดไว้เป็นของเรา ก็จะขยายอำนาจไปสู่ภาคกลางได้โดยง่าย การหนีเข้าเลียวตั๋งในครั้งนี้ หากมีโอกาสก็จงจับกองซุนของสังหารเสีย เพื่อหาทางใช้ไพร่พลของเขา แก้แค้นเอากับโจโฉต่อไป จะทำใจอ่อนมือไม่ได้แต่นั้นขาด อีกไม่กี่วันต่อมา พี่น้องทั้งสองก็มาถึงเซียงเป๋ง เมืองเอกของเลียวตั๋ง ขอเข้าคำนับกองซุนของ แต่เนื่องจากทหารสอดแนมของกองซุนของยังไม่กลับ ยังไม่รู้ที่จัดการกับสองคนพี่น้องสถานใด กองซุนของจึงหาเหตุไปเสร็จไม่พบคนทั้งสอง หลายวันต่อมา ทหารสอดแนมกลับมาแจ้งว่า โจโฉรื้อค่ายถอยทัพถอยทัพกลับฮูโตแล้ว กองซุนของก็ให้สองพี่น้องเข้าพบในวันนั้น กองซุนของก็เตรียมการไว้พร้อมสรรพ เมื่อพี่น้องทั้งสองเดินเข้ามาอย่างสง่าผ่าเผย โดยไม่ได้เฉลียวใจแต่ประการใด ก็ถูกไพร่พลของกองซุนของจับตัวมัดไว้อย่างแน่นหนา แล้วนำไปตัดศีรษะในทันที หลังจากนั้นจึงบรรจุศีรษะของคนทั้งสองลงในหีบไม้ จัดทูตนำหีบศีรษะของคนทั้งสองไปมอบให้แก่โจโฉ นี่ก็คือกลยุทธ์ที่กุยแกและโจโฉกำหนดขึ้นจากการประเมินความเป็นไปของเหตุการณ์ แยกแยะความขัดแย้งในระหว่างพี่น้องตระกูลอ้วน และความขัดแย้งระหว่างตระกูลอ้วนกับแคว้นเลียวตั๋ง รอดูการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์โดยสงบ ทำให้โจโฉครองพื้นที่เหอเป่ยของตระกูลอ้วน และสยบแคว้นเลียวตั๋งโดยไม่ต้องเสียไพร่พลเลย มุ่งทำศึกกับซุนกวนกับเล่าปี่โดยไม่ต้องกังวลต่อไปในอนาคต